คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน นอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำเลขดับนี้ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย หก แถวแรกเป็นรางวัลที่หนึ่ง ต่อไปแถวที่เจ็ดถึงสามสิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเราจะนำเลขท้ายสามตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า สามร้อยสิบแปด จะน้อยกว่า ห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้า จะน้อยกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสาม จะน้อยกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบ จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่สิบเก้าและแถวยี่สิบ ยี่สิบ เป็นเลขท้ายสองตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็น เป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่สิบหกเดือนสามเลขท้ายสองเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าไอ้เลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่องสิบเก้า ยี่สิบ มาใส่ตรงนี้แทน เลขดับปักหลักหน่วยล่าง สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน สาม สูตร ก็จะได้เลขดับ สาม เลข แต่ละสูตรดับมาแล้ว ห้าสิบเก้า งวดติดต่อกัน มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่หนึ่ง ใช้แถวที่สี่ บวกด้วยแถวที่เจ็ด บวกด้วยแถวที่สิบสามและบวกด้วยแถวที่สิบสี่ สองครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักหน่วยล่างเอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่หนึ่งพฤษภาคมปีหกสี่ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดที่สิบหกเมษายนปีหกสี่ เจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหกเป็นยี่สิบเอ็ดก็จะได้เลขดับหนึ่งเลขท้ายสองตัวล่างงวดที่หนึ่งพฤษภาคมปีหกสี่ออกหนึ่งแปด หนึ่งก็ไม่ตรงกับแปดนะครับดับปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปเป็นงวดที่สิบหกพฤษภาคมปีหกสี่ ได้เลขดับปักหลักหน่วยล่างคือเลขห้าเลขท้ายสองตัวล่างงวดที่สิบหกพฤษภาคมออกหนึ่งสี่ ห้าก็ไม่ตรงกับสี่นะครับดับเป็นงวดที่สอง งวดที่สาม สามก็ไม่ตรงกับห้างวดที่สี่ หนึ่งไม่ตรงกับเจ็ด เพื่อนๆก็ลองไปบวกกันเช็คกันดูนะครับผมจะไม่ไม่บวกเพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลา หน้านี้ดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสอง หน้านี้ดับงวดที่สิบสามถึงงวดที่ยี่สิบสี่ หน้านี้ดับงวดที่ยี่สิบห้าถึงงวดที่สามสิบหก หน้านี้ดับงวดที่สามสิบเจ็ด ถึงงวดที่สี่สิบแปด หน้านี้ดับงวดที่สี่สิบเก้า ถึงงวดที่ห้าสิบเก้าก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวล่างหกหก สูตรที่หนึ่งนี้ได้เลขดับคือเลขเก้า เก้าก็ไม่ตรงกับหกนะครับดับปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่ห้าสิบเก้าติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยล่างงวดที่สิบหกตุลาคมปีหกหกที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดที่หนึ่งตุลาคมปีหกหก สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสามก็จะได้เลขดับสาม ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สองใช้แถวที่หนึ่ง บวกด้วยแถวที่ห้า บวกด้วยแถวที่เก้า บวกด้วยแถวที่สิบสี่ และบวกด้วยแถวที่สิบแปด ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่างโทษนะครับเลขดับปักหลักหน่วยล่าง เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่หนึ่งพฤษภาคมปีหกสี่ ก็จะใช้ผลของงวดที่สิบหกเมษายนปีหกสี่ หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกแปดเป็นยี่สิบหกก็จะได้เลขดับหกเลขท้ายสองตัวล่างงวดวันที่หนึ่งพฤษภาคมปีหกสี่ออกหนึ่งแปด หกก็ไม่ตรงกับแปดนะครับดับปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สอง แปดก็ไม่ตรงกับสี่งวดที่สาม สามไม่ตรงกับห้าผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลา เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ หน้านี้ดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสอง หน้านี้ดับงวดที่สิบสามถึงงวดที่ยี่สิบสี่ หน้านี้ดับงวดที่ยี่สิบห้าถึงงวดที่สามสิบหก หน้านี้ดับงวดที่สามสิบเจ็ดถึงงวดที่สี่สิบแปด หน้านี้ดับงวดที่สี่สิบเก้าถึงงวดที่ห้าสิบเก้า งวดที่ห้าสิบเก้าก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวล่างหกหก สูตรที่สองนี้ได้เลขดับคือเลขสี่ สี่ก็ไม่ตรงกับหกนะครับดับปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่ห้าสิบเก้าติดต่อกัน มาดูกันนะครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยล่างงวดนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ เจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสาม สิบสามบวกห้าเป็นสิบแปดก็จะได้เลขดับแปด ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไปเลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สาม ใช้แถวที่สามบวกด้วยแถวที่เก้าบวกด้วยแถวที่สิบเก้าและบวกด้วยแถวที่ยี่สิบสองครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักหน่วยล่าง มาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่หนึ่งพฤษภาคมปีหกสี่ ก็จะใช้ผลของงวดที่สิบหกเมษายนปีหกสี่ ศูนย์บวกสามเป็นสาม สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบก็จะได้เลขดับศูนย์เลขท้ายสองตัวล่างออกหนึ่งแปด ศูนย์ก็ไม่ตรงกับแปดนะครับดับเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สอง หกก็ไม่ตรงกับสี่เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ หน้านี้ดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสอง หน้านี้ดับงวดที่สิบสามถึงงวดที่ยี่สิบสี่ หน้านี้ดับงวดที่ยี่สิบห้า ถึงงวดที่สามสิบหก หน้านี้ดับงวดที่สามสิบเจ็ด ถึงงวดที่สี่สิบแปด หน้านี้ดับงวดที่สี่สิบเก้า ถึงงวดที่ห้าสิบเก้างวดห้าสิบเก้าก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวล่างหกหก สูตรนี้ได้เลขดับคือเลขสาม สามก็ไม่ตรงกับหกนะครับดับปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่ห้าสิบเก้าติดต่อกันเอามาดูนะครับว่าสูตรที่สามนี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยล่างงวดนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ สองบวกอีโทษครับเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหกเป็นยี่สิบเก้าก็จะได้เลขดับเก้า ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเลขชุดสองตัวบนสิบหกประตู ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนโดยไม่เสียดอกเบี้ยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวแถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับโดย Line ไอ ดี ของผมนะครับ แอท หกหนึ่งเก้า เอช แอล วี อาร์ ยู มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็ เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ห้า เก้า แปด ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดย Line ไอ ดี ของผมนะครับ แอท แปด หนึ่ง สอง ซี เอ็กซ์ ดับเบิลยู คิว บี มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับแล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ สิบหก คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่างเลขเด่นสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนปักหลักร้อยบนปัก สองตัวบนแล้วก็สามตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลักสิบล่างสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนหลักร้อยบนสองตัวบนแล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ